ชีลดา ปราดุเพเซ
มาแล้วมาแล้วดูดูดู
มาแล้ว
มีการลูดม่านด้วย
แอบสิงโตอ่ะ
โอเคโอเคนี่นะครับความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์นะครับ
เฮ้ย โอ้โหแล้วไป ไม่รู้ไปซุ่มอยู่ตรงไหนนะ
เอา
โอ้โห
มาแล้ว
เป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่มาแบบ
นำโดยคุณเตยฮะคุณเตย
นี่
นางสาวสรารัตน์โต
นี่ โอ้โหมั่นใจมากมั่นใจมากมาก
เป็นไง
พับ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 
ดูที่ไหน
เตยเตยดูเดินนะเวลาเขาเดินนะเตยเตย
หน้าหน้าเขาจะยิ้มตลอด
เตย เตยเตยเตยเอาเดินเดินโอ้แล้วดักกันเดินนะ โอ้โหแล้วดูดูดูผมผมแฝงแฝงโอ้
ขอเสียงต้อนรับคณะจิตรลดา
ชัยนิตพันวงศ์ ไม่รู้จักกันไงวะ
อะไร
พูดดังๆไม่ปรบมือมั้ง เออเนี่ยถ้าเป็นชยงชยงนี่กระจาย
ตายแล้ว
มาแล้วดูยิ้มทุกคนนะฮะท่านหัวหน้าคณะสั่งไว้เอาเอาทองคำเปลวแปะไว้
เพื่อกลับจากวัดนะ
สั่งไว้เลยให้ให้ปล่อยผม
หวานนะหวาน
ปล่อยผมแกละ
ตา
จิตรลดาครับ
แม่
ไปหาชาวบ้านชาวบ้านมาน้อย
เห็นสลวยสลวยงี้สั่นซิลเลยครับ
โอ้โหนี่ สามสี่แล้ว นี่เป็นไงเป็นไงท่าว่าย
ปรบมือ
นี่นางสาวไทยสู้ไม่ได้เลยฮะเจอเขาเนี่ย กลองกลองดูกลองนิดนึงดูกลองนิด
ลองนี่ก็ตาลูกเสือนะครับ
ติด มสวแล้วนะ
ของแท้เลยครับ
คณะคณะ โอ้โหและถูกใจมากเลยมสวประสานมิตร การแสดง
มาเป็นครูแน่นอน
อนาคตนางเอก ปรบมือที จิตรลดาโอ้โห ดูแล้วขนลุกทุกครั้งนะ ทุกคณะ เข้มแข็ง หกทับแปดกับหกทับสิบเอ็ดนะครับ
โอ้ โห
อืม โอ้โห
นาน
พอดีเป๊ะเลย
พร้อมเพรียงกัน สุดยอด
นี่นับนับเป็นไงเก้านี้ต้องแปดสิบเซนนะ
เป๊ะครับ
ตีเข่า โอ้โหนี่ขนาดอดีตผมเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยผมยังสู้ไม่ได้เลย
แน่นอนครับแน่นอนมาก
นกน้อย
อุไรพร
บินไวทุกตัว ดูปีกดูปีก อืม กิ่งมาด้วยกิ่ง เป็นไงเป็นไง ทุกต้นนี่ลำต้นเป็นไงสวยทุกต้น เย้ยฟ้าท้าดาว
โอ้โห
โอ้โห
เสียงยาว
ไป โอ้โห โอ้โหไปถึงนู่น
เชียร์นะเทวดามาเชียร์นะ
เออไอ้นี่นับมากกว่าเพื่อนเลยเว้ย การน่ารัก
น่ารักจริง
นี่โอ้โห
ๆอ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอตัวนี้ก็น่ารักเว้ยเออเออ โอ้โห โอ้ โอ้
ครูจะโยงโมแก่ผู้หญิงฮะ
เฮ้ยไอตัวนั้นไอตัวนั้นก็น่ารักไงไอตัวนั้นน่ะ
ของผู้ชายว่าชื่อ อ๋อ
ยิงไฟ
จะจะ
เฮ้ย
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย
อ่า
หนุ่มชาวนา เฮ้ย เออ
อ่ายั่วยั่วยั่ว
เออ สับปะรดหนุ่มชาวนาแล้วมาสับปะรด
ปลูกสับปะรด
นั่น
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าจริตจะก้าน
อ๋อ นี่ โอ้ ไอ้นี่จิ้มแล้วไอ้นี่จิ้มแล้ว อืม อืมเฮ้ยสับปะรด
เขาเรียกว่าผัดกันจิ้ม
นี่ กามนิตยอดชาย ไปโกสัมพีต้องกวนหญิงแน่นอน
นอนครับ
นั่นมันกวนแล้ว โอ้ย ไอ้กามนิต มาอีกแล้วแม่ โอ้ย
ร้อนนะครับอันนั้น
อันนี้เล่าร้อน
ใช่
ไอ้คนถือธงนี่มีชีวิตบ้างไหมเนี่ย
มีครับมีครับแหม
ไม่ดูดิไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยเออนั่นน่ะ
โบกแล้วโบกแล้วโบกแล้ว โบกแล้วโบกแล้ว
รอ
มาแล้ว
มาครับ
ไม่มีอารมณ์เหมือนมีอารมณ์เหมือนกัน มีอารมณ์
นี
โอ้โห
่
โอ้ย
อะไรอะไรอะไร
โอ้ ปาตะกี้ปาตะก้า
โอ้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 
โอ้ เอาผักกะมามาแจกเว้ย
หมดแล้วหมด
ซับเหงื่อนะครับ
นั่น
ใช่
นี่แหละ ความเป็นไทยใช้ชีวิตพอเพียง โอ้บ้านของพี่ทำนา
แม่ลงน้ำอ้าวสาวนาบัว สอนเพชรกับน้องนุชนะครับ
มีแต่ได้ได้ได้ ยืนยัน นี่ สมุทรสาครไม่ไกลเลย โอ้โหมีเฮเฮฮาฮา บทเพลงชมทุ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
โอ้ ไอ้ชัดชัดชานี่มัน ทุกเม็ด อ้าวอ้าวอ้าว เห็นไม่ได้ทุยซะแล้ว
ไล่ควาย
เฮ้ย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 
โอ้โห
ยอด แม่ อันนี้เป็นชาวนาแท้จริงปลูกควายใช้ได้
พูดไปนะครับ
และความคิดของนักเรียน
นี่สังเกตควายไหมกระดุกกระดิกไม่เป็น
อ่า
อืม จริง
คอสตูมเกือบห้าร้อยครับ
มีมีอุปกรณ์
อืม นี่มีอยู่ถือป้ายโรงเรียนก็มีนะเนี่ยที่ ดีดดีดมือเนี่ย จิตรลดาเนี่ย ใช่ไหมท่านธนาวัฒน์ เมื่อวานก็ถือป้ายโรงเรียน เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้โหนี่ โอ้ยนี่ที่เป็น สลิงนะครับสลิงนะครับ
อ้า
เป็นสลิง
ว โอ้โห แน่นอนครับ
ไปซ้อมที่ไหนวะเนี่ย
นะ ผ่านไปสิบห้าปีแล้วครับ ซ้อมตอนกลางคืนด้วยนะครับ จะเซอร์ไพรส์ทุกคนนะครับ
นี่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 เห็นไหม นะ เมื่อกี้สลิงอันนี้คลื่น โอ้โหดูดูดูเออจะสูงถึงไหนวะเนี่ย นั่นนั่นตาย
โอ้โห
เรียก create create
แน่นอนครับ
สร้างสรรค์ สร้างสรรค์อ้าวได้ได้ได้
อ่า
อ่าอันนี้ลอนดอนไอชิงช้าสวรรค์ อ่านั่งถ่ายรูปเลยนั่นแหละตรงนั้นแหละ
อ่า
อ่ะกับกลองชิงช้า ปรบมือกับเราชาวไทยจิตรลดานำเสนอ
อ่า
โอ้โห พ่อหลวงของเรานะครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ จิตรลดา ยิ่งใหญ่มากๆไอ้คนตีธงมันยังไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
เฮ้ยโบกเลยสิโบกมีอารมณ์หน่อยมีอารมณ์หน่อยเออ
อ่า
มายังมีอีกมาอืม
แจวอีกแล้วครับ
อ่าแจวแจวพระแจวกันจึก
อ้า
อะไร
วแจวแล้วครับท่าน
อาจารย์จะยกขึ้นมาแจว
อ่าโอ้โห หยอดอีกแล้วครับ อ่า หยอดทุกเดือนนะครับอาจารย์ชยง
ยอดน้ำตัง
หยอดน้ำ
ยูทูบไปเปิดแสนฝ่าแล้ว
นะ พับ พับพับ
เดี๋ยวมีอีก
อ๋อน่าเปิดเพลงลำวงนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะจิตรลดา
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป มาถ่ายรูปก่อน
อ่า
เอออย่าให้จราจรก็เป่านกหวีดนี่
ครับผม
เห็นไหมครับความคิดของนักเรียนเนี่ยนะความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์สุดยอดนะครับ
สุดยอด เข้มแข็งสามัคคี
ขอให้เขาได้ ได้แสดงออก
มีพลัง